Hello มาดูเก้าสามัญชุดพิเศษกันนะคะ เอ่อ เราจะเริ่มต้นจาก conversation ก่อน เราดูให้คุ้นเคยว่า เออ มันมีสำนวนแบบไหน หรือมันมีคำศัพท์ไหน หรือว่าวิธีการตอบอย่างเงี้ย มันควรจะตอบแบบไหนนะคะสำหรับในส่วนของ conversation เขาบอกว่า in the library ในห้องสมุดเกิดอะไรขึ้น ชุติมาบอกว่า hey Ben เราก็ถามอะไรสักอย่างตรงนี้เนาะ เบนบอกว่า I have to do a research report for science class อ่ะ จะทำ research จะทำวิจัยเกี่ยวกับเอ่อทำรายงานวิจัยเกี่ยวกับเอ่อวิทยาศาสตร์เนาะ วิชาวิทยาศาสตร์สักอย่างนี่แหละ It has to be five page long and it due tomorrow ต้องมีความยาว ห้า หน้ากระดาษ แล้วมันก็จะต้อง due tomorrow คือต้องส่งพรุ่งนี้แล้วอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเบนต้องถาม อ่ะ เจอกันต้องถามใช่ไหมมาทำอะไรที่นี่อะไรสักอย่าง แต่ที่แน่เบนเนี่ยตอบเป็นแบบ ตอบเป็นแบบเขาอะไรอ่ะ ไม่ได้ตอบ yes no อ่ะ คือตอบเป็น ตอบเป็นเอ่อ เนื้อหายาวๆนะคะ เพราะฉะนั้นคำถามที่ต้องตอบ yes no คืออะไร ข้อหนึ่งคืออันนี้ Have you read any good books เนี่ย อ่านหรือยัง มันต้องตอบแค่ yes หรือ no ข้อนี้เพราะฉะนั้นตัดทิ้งเนาะ Have you done เหมือนกัน อันนี้ Have you done research ก็ตัดทิ้ง เพราะเป็นคำถาม yes no เหมือนกันนะคะสองข้อนี้ตัดทิ้ง ก็จะเหลือ ดับเบิลยู เอช question why did you do that ทำไมเธอถึงทำอย่างนั้น How do you do How do you do คืออะไร อารมณ์แบบว่า how are you ใช่ป่ะ เธอสบายดีไหม What are you doing here อ่ะ ข้อนี้ชัดเลยก็ตอบข้อ ห้า What are you doing here มาทำอะไรที่นี่ ใช่ปะนะคะ ก็เลยบอกว่าเออ มาดู research อย่างนี้ แล้วก็ชุติมาก็บอกว่า เออ ฉัน hate writing report มากเลย ฉันแบบชอบเขียนรายงานเลยเด้อ แล้วก็ก็ถามอะไรอีกแล้วไม่รู้ชุติมาชุติมาขี้สงสัย เบนก็บอกว่า well my teacher assign assign ว่ามอบหมายนะคะ assign each student a famous scientist to write a report about ก็คือให้ไปหา scientist หรือว่านักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงเนี่ย แล้วก็ให้เขียนเกี่ยวกับคนนั้น I'm writing my about Marie Curie อ่ะ ฉันจะเขียนถึงคนนี้ เพราะฉะนั้นถามก็ถามอีกชุติมาก็คงถามว่าเออแล้วมันรายงานอะไรหรืออะไรอย่างงี้มั้ง อ่ะลองไปดูข้อสอง What was it about? Do you like them? อ่ะที่แน่ๆเนี่ย ที่แน่ๆเนี่ย เบนตอบเป็นตอบเป็นเนื้อหาอีกละคือตอบเป็นให้ข้อมูลตอบเป็น detail ไม่ได้ตอบ yes no เพราะฉะนั้นคำถาม yes no ตัดทิ้งก็คือนี่ นี่ นี่ตัดทิ้งหมดเลยนะคะ ไอ้ที่ขึ้นต้นด้วยกริยาช่วยเนี่ยตัดทิ้งหมดเลย ก็จะเหลือ what's it about กับ why do you write it ทำไมเธอถึงเขียนมัน แล้วก็มันเกี่ยวกับอะไรก็น่าจะข้อหนึ่งเนาะ what's it about นะคะ มันเกี่ยวกับอะไร ก็เอ่อเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงเนาะ ทีนี้พอบอกชื่อไปปุ๊บ Mary คนนี้ปุ๊บ ชุติมาบอกว่า I have heard of her เออ ฉันเคยได้ยินชื่อนางอยู่นะ What did she do เธอทำอะไรหรอ อืม เบนก็เลยบรรยายให้ฟังว่า she did a lot of things really ทำหลายอย่างมากเลยแหละ She worked in both physics and chemistry อ่ะทำในส่วนของฟิสิกส์เคมีหมดเลย In fact ในความเป็นจริงแล้ว she won the Nobel Prize in both ด้วยนะ โอ้ ชนะได้รางวัลได้รางวัลโนเบลด้วยนะคะชุติมาก็บอกว่า ว้าว แล้วก็ข้อ สาม but what is she famous for แล้วเธอมีชื่อเสียงในเรื่องไหน หรือว่าโดดเด่นในเรื่องไหนล่ะ อะไรเงี้ย ประมาณนี้ มีข้อ สาม เนี่ย ว้าว อะไร ว้าว อะไร ข้อ สาม ว้าว It's very amusing มันช่างน่าขบขันเหลือเกิน ไม่น่าขบขัน เพราะว่าชื่นชม ชื่นชมตัดทิ้งนะคะคำศัพท์นะมันมีคำว่า amuse ที่แปลว่าตลกขบขันนะคะ That's very exaggerating exaggerating เนี่ยมันแปลว่า overstate ก็คือกล่าวเกินจริง แบบโอ้มันก็มันดูแบบว่าเกินจริงเนาะอะไรอย่างนี้นะคะ คนอะไรจะเก่งขนาดนั้นก็ตัดทิ้งเหมือนกัน She's lovely เธอน่ารักนะ อันนี้ก็ดูไม่ไม่เข้ากับความสามารถที่เบนได้กล่าวมาก็ตัดทิ้ง She is outrageous ตัวนี้แปลว่าอะไร แปลว่า offensive ฝ่าฝืน เธอฝ่าฝืน ฝ่าฝืนอะไร ตัดทิ้งนะคะแล้วจะเหลือข้อห้านั่นแหละ That's impressive ก็คือเออฟังแล้วมันดูแบบ impressive เนาะ มีความน่าประทับใจเนาะ แบบว่านั่นมันแบบโอเคแบบดีดีงามมากเลยอะไรอย่างนี้นะคะ impressive อ่าทีนี้เนี่ยเบนก็เลยพูดต่อว่า she is most well known for her work อ่ะ มีชื่อเสียงในส่วนของการทำงาน with the radiation นะคะ รังสีอะไรสักอย่าง People didn't really know much about it when she was alive ก็คือ ไม่ค่อยมีใครรู้หรอกตอนที่นางมีชีวิตอยู่ว่านางทำอะไรบ้าง Her work along with her husband การทำงานนะของเธอนะ คู่กับสามีของเธอนะนำไปสู่การ discovery คือค้นพบนะคะ radiation and polonium เนาะ two element element แปลว่าธาตุหรือองค์ประกอบนะคะ that emit radiation อ่ะซึ่งส่ง emit คือปล่อยปล่อยออกส่งออกตามคำแปลเลยนะคะอ่ะไม่เก่งวิทย์ด้วยครูขวัญชุติมาก็บอกว่า อืม โอเค ฉันรู้ละ I don't know much about that sort of thing ฉันไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับพวกนี้เท่าไหร่หรอก เออ เหมือนฉันเลย เบนก็บอกว่า she actually นอกจากนี้แล้วเนี่ย she actually she ทำสิ่งนี้ด้วย radioactivity ค่ะกัมมันตภาพรังสี Without her we might not have X-ray machine นะ โอ้ นางยังมีส่วนในการประดิษฐ์คิดค้นหรือทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ radioactivity ด้วยนะคะ เพราะว่านั่นแหละ ถ้าไม่มีเธอเนี่ยก็ไม่มีเครื่องเอ็กซเรย์แล้วแหละทีนี้ข้อ สี่ เนี่ยจะอวยอะไรต่อดี she อ่า อืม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 เธอคิดค้นอะไร เธอคิดค้นนิยามคำว่าเหรอ radioactivity นะเธอคิดค้นสิ่งสิ่งนี้แหละ สิ่งนี้แหละอะเพราะฉะนั้น she built the word, she coined the term, she create the phrase, she invent the idiom, she discover the vocabulary โอ้ย อะไรข้อนี้ตอบอะไร Build the word เนี่ยไม่ใช่แน่นอน สร้าง สร้างคำขึ้นมาใช่ป่ะ ตัดทิ้ง coin the term อืม นิยามคำว่า เธอยังเป็นคนนิยาม coin ก็คือ invent นะคะ invent ก็คือคิดค้นเนาะ นิยามคำว่า เออ เธอยังให้นิยามคำว่า เหมือนเธอเป็นแบบ เหมือนเป็นคน เหมือนเป็นคนให้กำเนิดคำนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือ radioactivity ใช่ไหมกัมมันตภาพรังสี create the phrase create the phrase ก็คือ phrase คือวลี เธอได้ create วลีนี้ขึ้นมา ไม่ใช่ invent the idiom idiom อันเนี้ยไม่ใช่สักอันเลย word phrase idiom vocabulary เนี่ย ก็คือเหมือนเธอแบบว่าได้ให้นิยามคำนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยทำให้เราแบบทำให้กับสารกัมมันตภาพรังสีเนี่ยเป็นที่รู้จักกันนะคะ idiom คืออะไร idiom คือสำนวน vocab คือคำศัพท์เนาะ เพราะฉะนั้นคำที่ดูเป็นไปได้ที่สุดก็คือข้อ สาม term term ก็คือนิยามหรือว่าคำแบบเออนั่นแหละนะคะ <laughs> ต่อไปข้อ ห้า อ่ะ ข้อ ห้า ชุติมาบอก I do know a little bit เอ่อ I I do know a little about those อ่ะพอพอเรื่องเอ็กซเรย์อะไรอย่างเงี้ยฉันพอจะรู้จักนิดหน่อยละ Last summer I broke my arm อืมแขนหัก and I had to go and X-ray อ่ะ get to get an X-ray sorry นะคะ ไปมีเอ็กซเรย์ด้วย ไปได้ทำทำการเอ็กซเรย์ด็อกเตอร์ก็เลย show me what my bone look like inside my arm ก็ให้โชว์ว่าเออกระดูกเป็นยังไงบ้างนะคะ ข้างในแขน เบนก็บอก yes แล้วก็ตามด้วย ห้า ชิริมาบอก that's how we know uh, we knew it was broken and what to do อ่ะก็ยังอวยพรไม่ใช่อวยพร ก็ยังอวยกันเรื่องของเอ็กซเรย์เครื่องเอ็กซเรย์เนาะที่ข้อ ห้า เนี่ยเบน yes อะไร ข้อ ห้า yes they are a handy tool อ่าพวกมันใช่ พวกมันเป็นอุปกรณ์ tool คืออุปกรณ์หรือวัสดุเนี่ยแหละ มันเป็นอุปกรณ์ที่สะดวกเนาะอะไรอย่างนี้ yes doctor find them useless useless แปลว่าอะไร useless คือไม่มีประโยชน์นะคะ less ไปอยู่คำไหนก็คือบ่มีอย่างนะ homeless ก็ไม่มีบ้านใช่ป่ะ หรือว่า timeless ไม่มีเวลา หรือว่า hopeless ก็คือไม่มีความหวัง useless ก็คือไม่มีใช้ ไม่มีประโยชน์นั่นแหละนะคะ doctors find them useless ไม่ useless นะ X เครื่อง X-ray นี่มีประโยชน์ตัดทิ้ง he he doctor your your arm ใช่เขาทำการแบบว่าดูแขนคุณ that's a good show good show ก็ตัดทิ้ง X-ray are awful awful แปลว่าแย่นะคะนี่เรากำลังชื่นชมในเครื่องเรื่องของเครื่อง X-ray อยู่ก็ตอบข้อหนึ่งไป they are a handy tool เออมันเป็นเครื่องเครื่องไม้เครื่องมือที่โอเคเลยเนาะสะดวกนะคะชุติมาบอกว่าเนี่ยเราก็เลยรู้ว่าในแขนเราเนี่ยมัน broken แล้วก็ควรทำอะไร so I guess ฉันก็เลยว่า thanks to Marie Curie นะคะ ขอบคุณมากเลย she was able to able to เห็นไหม was able to be able to คือก็คือ can นั่นแหละนะคะ ก็คือความสามารถเนาะ to treat my broken arm properly อ่ะ ก็เลยมาแบบว่ารักษาแขนได้อย่างดีงามเหมาะสม you know there weren't that many uh, women scientists in her days ใช่ในช่วงนั้น in her days ก็คือในในยุคนั้นอะไรเงี้ยนะคะ ในวันวันเขาเรียกอะไร ในวันเหล่านั้นเออในคืนวันเหล่านั้น ก็คือในยุคนั้นนั่นแหละ ไม่ค่อยมีนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นผู้หญิงมากเท่าไหร่นะคะ Were there หรือว่ามีฮะอันนี้เป็นลักษณะของ question tag นะ หรือว่ามี หรือฉันไม่รู้ว่ามันมี เออ เบนก็เลยบอกว่าอะไรสักอย่าง Back then women weren't really allowed to work in science ก็คือในช่วงนั้นเนี่ย back then ก็คือตอนนั้นเนี่ย ผู้หญิงไม่ค่อยถูกอนุญาตนะคะ weren't allowed อันนี้ verb to be ใช่ไหม ตามด้วย verb ช่อง สาม ก็คือถูกอนุญาต ไม่ได้รับการอนุญาตให้ทำงานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เท่าไหร่ She was the real pioneer pioneer คือนักบุกเบิกเนาะ for all women ก็เป็น เออก็ถือว่านางเป็นแบบว่าผู้บุกเบิกอะไรอย่างนี้ who want to work in jobs traditionally held by men ที่ทำงานซึ่งปกติแล้วเนี่ย traditionally คือโดยดั้งเดิมหรือว่าตามเดิมแล้วเนี่ย มักจะถูกทำโดยผู้ชายมากกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ข้อ หก ก็แสดงความเห็นด้วยใช่ปะเออ เห็นด้วยไม่ค่อยมีหรอก ข้อ หก No way อย่างนี้เลยไหม No way ไม่มีหรอก No there really weren't. Yes there weren't. Yes I feel that too. Many women were scientists. No way ตัดทิ้ง Many women are scientists ตัดทิ้ง Yes I feel that too. No there really weren't. Yes there weren't เออเอออันนี้ขัดแย้งกันเองอะไรสักอย่าง อ่ะ มาดูก่อนว่ามันควรจะตอบอะไรข้อนี้ ปกติฝรั่ง เออคำถามคำถามถ้าเป็นภาษาอังกฤษใช่ป่ะก็บอกว่าเขาไม่สวยใช่ไหม ถ้าเราบอกว่าไม่ นี่คือไม่สวยนะ ไม่ เธอไม่สวยนะคะ หรือว่า เออคือ คือถ้า no ก็คือไม่ ไม่ว่าจะถามอะไรก็ตาม ถ้า no ก็คือไม่ เพราะอย่างเนี้ย อืม สมัยนั้นเนี่ยไม่มี ไม่มีนักวิทยาศาสตร์ผู้หญิงใช่ไหม ถ้าเป็นเราเราจะตอบว่าใช่ไม่มีอย่างนี้ใช่ป่ะ อันนี้ตอบแบบไทยๆใช่ไหมใช่ไม่มีหรอกอะไรเงี้ยถ้าเป็นฝรั่งไม่ใช่ ถ้ามันไม่มีก็คือ no no ไม่มีอย่างเงี้ย no ไม่มีนึกออกปะเออ no ไม่มี เพราะฉะนั้นข้อเนี้ยข้อหกข้อหกข้อหก no ไม่มีก็คืออะไร no there really weren't ก็คือข้อสามนะคะ ข้อสามแต่ถ้าตอบแบบไทยอย่างนี้ใช่ไหมใช่มันไม่มีอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ ถ้ามันไม่มีมันก็คือ no no ไม่มีอย่างนี้ ไม่ว่าจะถามอะไรเวลาตอบ ถ้ามันไม่มีก็คือ no no ไม่มีเนาะอ่ะโอเค ต่อไป ไปดูต่อข้างบน อ่าพอเราจะบอกว่า เออ มีไหนเนี่ย เธอเป็นผู้หญิงที่เป็นนักบุกเบิกว่าอย่างนั้นนะคะ ชุติมาเขาบอก wow I guess ฉัน guess อะไร you are right she really did a lot อ่ะ เธอทำแบบเยอะมากเลยเนาะ เธอแบบว่าทำนั่นนู่นนี่เยอะ เธอเก่งมากอะไรอย่างนี้ อ่ะ ข้อเจ็ดก็คืออวยพร ไปดู ข้อหนึ่ง I have her to thank for that too. ข้อสอง you were wrong you were wrong ไม่น่าใช่ตัดทิ้ง ใช่ไหม I guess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  อะไร She did a lot of job เธอทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มากมาย I guess I should say thank you to her. I guess I should welcome her ฉันยินดีต้อนรับเธออะไรอย่างนี้ตัดทิ้งเนาะ จะเหลือข้อหนึ่งกับข้อสี่ที่อาจเป็นไปได้นะคะ I wow I guess จุดๆ you're right she did she really did a lot อ่ะทีนี้มาดูสักหน่อยเป็นสำนวนข้อนี้ I have her to thank for that too กับ I should say thank you to her เนี่ย ถามว่า เฮ้ย ก็ make sense ทั้งคู่นะ คือแบบว่า I guess คิดว่าฉันควรจะ พูดขอบคุณกับเธอสักหน่อยอะไรเงี้ยแต่จริงๆเธอก็ไม่อยู่แล้วเนาะ I get แต่ฉันคิดว่าฉันคิดว่าฉันควร I I have her to thank for that too เนี่ยถามว่าอันนี้คืออะไรคือสำนวน I have somebody to thank for เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ search ทิ้งไว้ให้ นี่นะคะ have somebody to thank for something อันนี้เป็นสำนวนนะคะ นั่นหมายความว่าเราเนี่ย you mean that you เนี่ยเห็นไหม you mean that you are grateful to them because they caused it to happen ก็คือเรารู้สึกแบบว่า ไฮไลท์ได้ไหมไฮไลท์ได้ไหมเออ ไม่ได้ <laughs> ทำไม่เป็นอ่ะ have somebody to thank for นะคะ ก็คือเหมือนว่าเรารู้สึกขอบคุณกับคนนั้นมาก รู้สึกแบบว่ายินดีปรีดาที่เขาทำให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสำนวนก็จำไปเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อหนึ่ง I have her to thank for that too นะคะรู้รู้สึกจะขอบคุณเธอเหมือนกันที่ทำให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะถ้าข้อสี่ได้ไหมข้อสี่จริงๆก็ได้นะ แต่ว่ามันก็ถ้าเทียบกับข้อหนึ่งแล้วเนี่ย ข้อหนึ่งก็ถูกมากกว่านะคะ ข้อสี่เนี่ยอารมณ์แบบว่าขอบคุณต่อหน้าอะไรอย่างนี้ไหมเออเนาะโอเค จบไปหนึ่งบทสนทนานะคะ ต่อไปบทสนทนาต่อมา on a field trip อันนี้ในส่วนของการออกไปเที่ยวทัศนศึกษา field ก็คือลงสนามใช่ป่ะ field trip ก็คือภาคพื้นสนามเออไปเที่ยวทัศนศึกษานั่นแหละ เบนกับชุติมายังคุยกันอยู่นะคะ คู่เดิมเบนบอกว่า I can't believe that our biology class has finally gotten to uh, to go on a field trip ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ได้มา field trip กันนะจ๊ะชุติมาบอก yeah isn't the zoo great อ๋อเป็นยังไงบ้างสวนสัตว์มันเยี่ยมเลยใช่ไหมอะไรอย่างนี้นะคะแปดอะไรสักอย่างเบนบอกว่า I've never been to one before at all ยังไม่เคยไปสวนสัตว์มาก่อนเลยเด้ออ่ะทีนี้ข้อแปดไปดูซิข้อแปด It's a real zoo มันเป็นสวนสัตว์แบบว่าจริงๆเลยนะ I haven't been to one in ages ฉันไม่เคยมาแบบว่านานมากแล้ว You have been to one before เธอเคยมาก่อนใช่ไหม It's about animal มันเป็นเกี่ยวกับสัตว์ I worked there before ฉันทำงานที่นั่นมาก่อนหน้า ข้อนี้น่าจะตอบอะไร ถ้าดูแล้วเนี่ย It's a real zoo ไม่น่าใช่ เอ้ย มันเป็นสวนสัตว์จริงๆว่ะแก อะไรอย่างนี้เหรอ ก็ไม่น่าได้ I worked there before ฉันทำงานที่นั่นมาก่อน คือถ้าดูตามอันนี้แล้วเนี่ย เบนมันบอกมาว่า ฉันไม่เคย at all ฉันไม่เคยเลย แสดงว่า อ่ะ อาจจะมีการบัฟกันเกิดขึ้นหรือเปล่าข้อแปดอ่ะไปดูกันนะคะ You have been to one before เธอเคยมา ถ้าอันนี้เป็นคำถามเนี่ยอาจจะได้อยู่ แต่นี่เป็นประโยคบอกเล่าเนาะ It's about animal นี่ไม่น่าใช่นะมันเป็นมันเป็นเกี่ยวกับสัตว์อย่างเงี้ยเหรอมาสวนสัตว์ It's about animal นะเธอ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นข้อสองที่บอกว่า I haven't been in one in เอ่อ I haven't been to one in ages ก็คือเหมือนไม่ได้มานานมาก in ages ก็คือใช้เวลานานเนาะเหมือนไม่ได้มานานมากเลยอะไรอย่างนี้นะคะ และทีนี้เบนก็เลยบัฟกลับด้วยการว่า แต่ฉันเนี่ยบ่เคยเลย at all คือไม่เคยเลย นี่คือครั้งแรกอะไรอย่างนี้ชุติมาก็เลยบอก really จริงเหรอ that's amazing มากเลยนะแก your parents have never taken you เหรอ parent ไม่เคยพามาเหรอ เบนบอก no they are always too busy พวกเขายุ่งตลอดเลยชุติมาบอก oh well at least at least ว่าอย่างน้อย you are here now อย่างน้อยตอนนี้เธอก็อยู่นี่แล้วนะจ๊ะ Do you see the giraffe over there เห็นไหมยีราฟตรงนั้น I remember studying about Them in class จำได้เลยเกี่ยวกับการเรียนพวกมันในเอ่อเรียนเกี่ยวกับยีราฟในห้องเรียนอะไรอย่างนี้ I remember I remember อะไรตามด้วย gerund I remember I remember ตามด้วยคำนามนั่นแหละพูดง่ายๆ เพราะว่า studying ในที่นี้ทำหน้าที่เป็นคำนามนะคะ study บวก ing ทำหน้าที่เป็น gerund แทนคำนาม ฉันจำได้เลยเกี่ยวกับการแบบว่าเรียนเรื่องมันเรื่องยีราฟในห้องนะคะ เบนก็อะไรสักอย่าง แล้วก็ it's incredible how tall they are อะกำลังตื่นเต้นกับยีราฟอยู่ incredible คือไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะสูงได้ขนาดนี้ ทีข้อ เก้า ตื่นเต้นยังไงให้ดูน่าสนใจ Yes, I see อืม I see ในที่คือ อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว อืม ฉันรู้อะไร Yes, I study them ใช่ ฉันเรียนเกี่ยวกับมันเกี่ยวเกี่ยวกับยียีราฟอะไรอย่างเงี้ยเหรอ I will remember to study them ฉันจะจำไว้ว่าอืมต้องเรียนเกี่ยวกับยีราฟ อันนี้ตัดทิ้งเนาะ I don't believe you ฉันไม่เชื่อเธอหรอก I can't believe it ได้ไหม I can't believe it ข้อ ห้า ยังตื่นเต้นไม่หายอะไรอย่างเงี้ยอะ I can't believe it it's incredible how tall they are ก็ได้อยู่นะ ข้อ เก้ายังแสดงถึงความตกใจ ตกใจ I can't believe it นี่ตกใจกับยีราฟไป ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยมันสูงขนาดนี้อะไรอย่างนี้ ทีนี้อะไปต่อเรื่อยๆนะคะ ถูกวันเลื่อนขึ้นเลื่อนลง It sure is ใช่มันสูงอย่างนั้นแหละ The adults can grow up adult ในที่นี้ adult แปลว่าผู้ใหญ่เนาะยีราฟผู้ใหญ่เนี่ยสามารถโตขึ้นได้ถึง ห้าถึงหก เมตรเลยเด้อ And their neck can be a meter and a half or more อะคอก็ยังจะยาวอีกอย่างนี้ก็ว่าไป ยาวเป็นเมตรเลยเด้อนะคะเบนก็ยังตื่นเต้นอยู่ No doubt no doubt doubt แปลว่าสงสัย no doubt ก็คือไม่ต้องสงสัยเลยว่า they have a lot of bone in them แล้วว่าทำไมยีราฟถึงมีกระดูกเยอะแยะอะไรอย่างนี้มันข้อสิบเนี่ย ได้ให้ข้อมูลมาแล้ว มีอะไรอีก That's a quite อ๋อ นางพูดเรื่องคอใช่ป่ะ คอยีราฟใช่ป่ะ เป็นเมตรเลย That's quite a neck ซึ่ง <laughs> That's quite a neck คืออะไรอะ มันค่อนข้างจะเป็นคออย่างเงี้ยเหรอ That's too long มันยาวเกินไป No อันนี้ตัดทิ้งนะ That's too long มันยาวเกินไป No more of that ไม่ควรจะมากไปกว่านั้นแล้วอย่างนี้เหรอ is is neck and neck เออได้ไหม มันคอละคออย่างนี้เออไม่เอา so long อะนี่เนี่ยเนี่ยที่พอเป็นไปได้ก็คือห้าหรือสอง That's too long มันยาวเกินไปหรือ so long โอ้ยาวจัง อะ ดูแล้วก็น่าจะข้อห้านะคะ so long ยาวจังเลยอะไรอย่างนี้ That's too long ก็ไม่ได้ยาวเกินไปหรอก แค่แบบว่ายังตื่นเต้นอยู่ว่าเออมันยาวยาวมากเลยเนาะ so long นะคะ ต่อไป อ่า ต่อชุติมาบอกว่า actually it's only seven the same as you and I the teacher told us that in class จริงๆแล้วเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อมีกระดูกแค่เจ็ดเท่ากันอย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ they have a lot of bones in them ชุติมาก็อ๋อ เบนบอกว่าไม่แปลกใจเลยทำไมถึงมีกระดูกเยอะ ชุติมาบอกว่าจริงๆเราก็มีแค่เจ็ดเหมือนเราเนี่ยแหละนะคะ teacher บอกเราในคลาส เบนก็บอก เบนคือแบบอยู่ในห้องไม่ตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เบนก็บอก oh really จริงเหรอ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ตามด้วยอะไรสักอย่าง How about the elephant over there ล่ะ Those are pretty tall too. ช้างตรงนั้นล่ะ มีเอ่อช้างตรงนั้นล่ะ เป็นยังไงบ้าง แล้วก็มันก็สูงเหมือนกันนะ อันนั้นน่าจะถามถึงกระดูกถามถึงอะไรเหรอ อ่ะ ข้อสิบเอ็ด Oh really ข้อสิบเอ็ด Oh really I can't tell ฉันบอกไม่ได้ตัดทิ้ง Oh really I must have missed that. โอ้ฉันอาจจะแบบว่า have missed that ก็เหมือนเมื่อกี้บอกว่าเบนไม่ตั้งใจเรียน miss ในที่คือพลาดหรือฉันอาจจะไม่ได้ฟังตอนนั้น I must have ฉันต้องไม่ได้ยินตอนนั้นแน่เลยตอนครูสอนอะไรอย่างนี้ Oh I think I will remember ฉันคิดว่าฉันจะจำให้ได้ว่ามีกระดูกเจ็ดอันอะ I think he didn't tell on us ฉันคิดว่าฉันไม่ได้บอก Oh really he didn't tell on us เขาไม่ได้บอกเรานะ Oh it was a good class เออฉันเป็นคลาสที่ดีเหลือเกิน แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจฟัง น่าจะข้อสอง เพราะว่าชุติมาให้ข้อมูลสิ่งที่ครูพูดในห้อง แต่เบนก็แบบว่าฉันไม่ได้ฟัง เออฉัน I must have missed that เออฉันอาจจะไม่ได้ฟังตอนนั้นนะคะอ่าไปต่อ อ่ะ พูดถึงช้างละ ชุติมาบอก yes African elephant อ่าช้างช้างแอฟริกันเนี่ย can get up to four meters สามารถ สี่ meter tall สูงได้ สี่ เมตรเลย and weigh over หกพัน กิโลเลยนะ This is an Asian elephant though อ่าพูดถึง Asian elephant ด้วยนะคะอ่าไหนเนี่ย They don't get quite as big ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น อ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้น อ่ะ นะคะ สิบสอง อะไรสักอย่างหนึ่ง This is an Asian elephant. Don't they all look the same? เขาจะบอกว่า Asian elephant เนี่ยตัวเล็กกว่า African elephant ใช่ไหมอ่ะ สิบสอง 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 This is an Asian elephant สิบสอง สิบสองมีอะไรให้เลือก How do you know อ๋อ คุณจะรู้ได้ไงว่านี่เป็น Asian elephant ใช่ไหม elephant นะคะ How do you know? You never know, don't you know? Why do you know? Why you know? What do you know? จริงๆ ถ้าเราจะไขว้เขวก็จะมีแค่สองอัน How do you know กับ เฮ้ย Why do you know ไม่ได้เนอะทำไมคุณถึงรู้อะไรเงี้ย มันต้องอย่างไรใช่ไหม อย่างไรใช่ป่ะ How do you know ทำไมคุณถึงรู้ว่าเออไหนเป็น Asian elephant ใช่ป่ะ How do you know นะคะ How do you know สิบสอง How do you know this is an Asian elephant คุณรู้ได้ไงแล้วอันนี้เป็น Asian elephant Don't they look all the same มันดูไม่เหมือนกันหรอกเหรอ อะไรอย่างนี้ Well aside aside ว่านอกเหนือจากเขียนคำแปลให้แล้ว from not being quite as large as African one เขาบอกว่านอกเหนือจากขนาดที่มันไม่ได้ใหญ่เท่าแอฟริกันแล้วเนี่ย Asian elephant เนี่ย have smaller and rounder ears ก็คือมีหู หูเล็กใบหูเล็กกว่าแล้วก็กลมกว่า <laughs> The skin is smoother too ก็คือผิวมันก็ไม่ได้แบบว่าสากขนาดนั้น skin ก็ยัง smooth อยู่ smooth กว่านะคะ เบนก็บอก wow you really know your elephant เออ <laughs> รู้จักช้างดีเนาะอะไรอย่างนี้ แล้วก็ สิบสาม The Panda คุณเบน คุณเบนนี่มีขี้สงสัยมากเลย The sign says that uh, they are this way อะ The sign คือป้ายบอกว่า panda อยู่ตรงนี้ ข้อ สิบสาม ไปดูซิตัวเลือกข้อ สิบสาม You want to see the panda ใช่ไหมไม่มีคำว่าอะไรต่อนะเมื่อกี้ the panda ใช่ป่ะ We should examine examine แปลว่าวิเคราะห์ใช่ป่ะ เราควรวิเคราะห์ panda Let's go check out อ่า ไปดู panda I want to know panda Let's get along with panda ใช่ไหมเออนี่คือเข้ากันได้ดีเนาะ get along well ก็คือแบบว่าเข้ากันได้อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้น่าจะข้อสาม Let's go check out check out ไม่ได้หมายความว่าจะไปตรวจสอบอะไรนะ check out คือไปดูอะไรอย่างนี้ Let's go check out the panda นะคะ ต่อไป อันนี้ข้อนี้ข้อสิบสาม The sign บอกว่าอยู่ตรงนี้แล้ว ทีนี้ชุติมาพูดอะไรข้อ สิบสี่ เบนบอกว่า I know that panda like to eat bamboo ฉันรู้ว่า panda ชอบกินไผ่ and they sleep a lot นอนเยอะ Eating and sleeping is about all they really do, isn't it? อ๋อทั้งกินทั้งนอนเนี่ยก็คือแบบว่าสิ่งที่ทำทั้งหมดในวันนั้นก็มีแค่กินกับนอนใช่ไหมอะไรอย่างนี้เนาะงั้นข้อ สิบสี่ เนี่ย ชุติมาจะถามว่าอะไรได้บ้าง There is a way there is a way มันมีทางอยู่ That sounds good เอออาจจะข้อนี้ไหมชวนไปดูแพนด้าให้บอกเออโอเค That sounds good. You said it เธอบอกมัน I won't do that ฉันไม่ไป That will I do อืมแล้วข้อสามข้อสองเนี่ยง่ายสุดละนะคะ That sounds good อืมโอเคน่าฟังฟังดูดีเนาะไปดูแพนด้ากันอะไรอย่างนี้นะคะ นี้เบนก็เลยเล่าแพนด้าว่าเออมันกินกับนอนทั้งวันชุติมาก็เล่าแต่ว่า Well, it's true that they eat a lot ใช่จริงมันแบบว่ากินเยอะมาก They normally spend about twelve hours a day eating ใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมงต่อวันในการกิน Bamboo is not a very nutritious though. Nutritious ก็คือแบบมีสารอาหารในไผ่เนี่ยถือว่าไม่ได้มีสารอาหารอะไรเลย so they have to eat a lot มันก็เลยต้องกินเยอะ อ๋อ and it doesn't give them much energy, so they sleep a lot too. และแน่นอนว่า bamboo ก็ไม่ได้ให้ energy ให้พลังงานอะไรก็เลยต้อง sleep a lot สองคนนี้แอลเก่งนะเที่ยวสวนสัตว์พูดเก่ง Oh, I thought they were just a fat and lazy อ๋อเบนก็เลยบอกว่า อ๋อ นึกว่าแค่แบบว่าอ้วนแล้วก็ขี้เกียจก็เลยแบบกินเยอะนอนเยอะอะไรอย่างนี้ We should see chimpanzee อะชิติมาเปลี่ยนเปลี่ยนสัตว์อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ไปชิมแปนซีต่อ Why they're here too เออ why we are here too เนาะ They are hilarious ก็คือมันตลกเด้อ hilarious คือตลกขบขันนะคะ They spend a lot of time playing and they are really fun to watch อะไปดูชิมแปนซีกันเนาะมันชอบ play มันชอบ play มันชอบเล่นแล้วมันก็สนุกสนาน เบนก็เลยพูดเลยสักอย่าง I have seen a lot of them in different part of Thailand already ฉันเจอมันในส่วนต่างๆของไทยแลนด์มาหมดแล้ว คือเบนไม่เคยไปสวนสัตว์แต่ว่าเคยเจอชิมแปนซีอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ เออเออสงสัยเหมือนชุติมาชุติมาบอกว่า those are monkey เว้ยเบน มันเป็นลิงชิมแปนซี are apes แล้วบอกว่าชิมแปนซีเนี่ยมันเป็นลิงอีกชนิดหนึ่ง ape ที่มันต่างจาก monkey ยังไง คือมันจะเป็นลิงตัวใหญ่อารมณ์แบบมนุษย์เราเนี่ยแหละเป็น ape นะคะ They are from Africa นะ Honestly, to be honest ก็คือพูดตรงๆแล้วเนี่ย you really need to จุดๆ in class อืม อันนี้น่าจะทนไม่ไหวเหมือนกันแล้วบอกว่าเบนให้ข้อมูลอะไรมาผิดหมดเลย you ควรตั้งใจเรียนในคลาสหน่อยนะอะไปดูข้อ สิบห้า ก่อนนะคะ ข้อ สิบห้า เบนพูดว่ายังไง คือชุติมาชวนไปดูลิง แต่ว่าเบนเบนมันน่าจะอิดออดอะเพราะมันบอกว่าเห็นแบบเยอะแล้วในประเทศอะไรอย่างนี้ I won't go ฉันไม่ไปหักหาญน้ำใจเหลือเกิน Good idea ฉันจะไป I won't use my time I won't use my time ฉันจะไม่ใช้เวลาของฉัน We had better เราควร That's not necessary มันไม่จำเป็น เออ ดูที่ไหนที่หักหาญน้ำใจน้อยที่สุด necessary ไหม necessary ไหม That's not necessary มันไม่จำเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ น่าจะข้อนี้ มันไม่จำเป็นเท่าไหร่ เออ นะคะ ฉันบอกไป ฉันบอกไป ต่อไป เอ๊ะสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบถูกต้องใช่ไหมเนี่ยทำไมรู้สึกเหมือน โจทย์มันหายไปสิบหกเห็นถึงแค่สิบหกอ่ะ เอาให้ต่อให้เสร็จก่อนแล้วกันนะคะ ชุติมาบอกว่า เอ่อ ไหนเนี่ย Those are monkey พอบอกว่า those are monkey แล้วเนี่ย เบนก็เลยบอกว่าชิมเป็นเออไม่ใช่สิ เบน <laughs> เบนบอกว่าเห็นแล้ว แล้วทีนี้เจ๊บอกว่า those are those are monkey เบนอ่ะข้อสิบหกไล่ไปเรียนสิบหกจะไล่ไปเรียนว่ายังไงได้บ้าง You should ไหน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 เดี๋ยวก่อนนะมันคือไง You really need to จุดจุด in class เธอจำเป็นต้องจุดจุดในห้องแล้วนะ pay more attention ไหม คิดว่าน่าจะ pay more attention นะเฮ้ยให้ความสนใจในคลาสมากกว่านี้นะ Daydream ตัดทิ้ง discuss อภิปรายในคลาสก็ไม่น่าใช่ focus more in class focus on in class focus on in class attend attend คือเข้าร่วม นั่นหมายความว่าเป็นขาดเรียนบ่อยอะไรอย่างนี้ ตัดทิ้งเนี่ยน่าจะข้อนี้ pay more attention เพราะว่าหมายถึงให้ความสนใจในคลาสมากกว่านี้หน่อยนะคะ ข้อสามโอเค จบ อ่ะแล้วข้อสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเล่นมามายังไงเนี่ย ข้อสอบทิปแล้วหนึ่งสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบก็ไม่รู้ว่าโจทย์อยู่ไหนนะคะ อ่ะ อันนี้คืออะไรไม่รู้ อ่ะ ตัดทิ้งไปก่อนเพราะว่า ตรงนี้มันจบแค่โฟกัส เอ้ยแค่ pay more attention in class เนาะ อ่ะ พอก่อนสำหรับบทสนทนาจ้า